กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาเล่นเกม Machinarium ใน part ที่ 4 นะคะ รอบนี้เรามาอยู่ในเหมือนห้างสรรพสินค้าไม่ใช่ค่ะ เป็นเหมือนร้านเล็กๆ เป็นตู้มินิเกมค่ะ ก่อนเราจะเล่นเนี่ยนะคะต้องมาปั่นไฟก่อนนะคะ ปั่นเข้าไปค่ะ เหมือนปั่นจักรยานที่บ้านนะคะออกกำลังกายไปในตัว <laughs> ปั่นเข้าไปอ่ะ พอเราปั่นเสร็จไฟมันจะขึ้นตรงนี้ไฟจะขึ้นนะคะ เราก็สามารถไปเล่นเกมได้เลยค่ะ ตู้แรกนี่จะเป็นเหมือนตะลุยอวกาศนะคะ เกมตะลุยอวกาศ กด spacebar แล้วก็ลูกศรซ้ายขวานะคะ จะง่ายต่อการเล่นค่ะ สะสมแต้มให้ครบ 1,000 แต้มนะคะ แล้วเราจะได้เหรียญ1เหรียญเพื่อไปซื้อถ่านไฟฉายก้อนเล็กๆ แล้วก็มีชีวิต3ชีวิตนะคะ โดยอย่าโดนมันยิงกลับนะคะ ถ้าโดนมันยิงกลับนี่คือจบเลยค่ะ ถ้าตายครบ3ชีวิตนี่ต้องปั่นไฟใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ <laughs> หวาดเสียวเนี่ยนะคะ อุ้ยเอาจานใหญ่ก่อน400แล้วนะคะ ตอนนี้ยอด 500แล้วค่ะ ทำให้ครบ 1,000 ตามจริงมันกดค้างได้เลยนะคะ spacebar แต่กว่าลูกมันจะปล่อยอย่าไปกดค้างเลยอ่ะ ค่อยๆคลิกคลิกคลิก เอา600แล้ว700แล้วจ้า เฮ้ยอ่ะ อันตรายนะคะ อุ๊ย นั่นไงโอ้ย800แล้ว800แล้วสู้สู้สู้ นิดเดียวค่ะ ไม่หวั่นไม่หวั่น900แล้วค่ะ900แล้ว980แล้ว เย่ได้แล้วนะคะ1เหรียญ รับเงินเลยจ้า งับ ต่อไปเกมที่2นะคะ ก็ต้อง ปั่นจักรยานเหมือนเดิมค่ะ โอเคเราก็หมุนเข้าไปนะคะ หมุน หมุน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 ให้ถึงขีดแดงค่ะ ไฟ แล้วไฟที่ เครื่องที่2มันจะติด หมุนเข้าไปค่ะ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เรียบร้อย โอเคเรามาเล่นขั้นที่2กันเลยดีกว่าเนาะ เป็นเกม เอาให้2อันเนี้ยมันอยู่ด้วยกันเราถึงจะได้กุญแจผ่านประตูไป มาด่านแรกเลยนะคะ ไม่ยากเท่าไหร่ ง่ายๆค่ะ เห็นไหมง่ายๆค่ะ ด่านที่2อันนี้ อาหารไม่ค่อยยากนะคะยังไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปอันนี้ยากนิดนึง ก็ <coughs> เอ๊ะเป็นไงวะ <laughs> นี่เหรอ อ๋อ นี่ก่อน แล้วก็ไปเลยโดยไม่ต้องรอนะคะว่า ไอ้นี่จะผ่านยังไง ต่อไปอันนี้ นี่เหรอ ใช่ปะ ตรงนี้ก่อน เอ้ยตะกี้เราก็ทำถูกแล้วนี่ นี่เหรอ อ๋อ นี่ไง โอ้ ผ่านแล้ว โอ้โอ้ด่านต่อไปฮะ อาจจะยากสักเล็กน้อย นี่เหรอ แล้วก็นี่เหรอ อ๋อ เย่ผ่านแล้วนะคะเราได้ตังค์แล้ว เราได้จะตังค์แล้วนะครับ อ่ะเราไงต่อ อ๋อ เยี่ยม ตู้ที่3นี่คือเหมือนไฟจะขาดอะค่ะมันใช้ไม่ได้มันเจ๊งกระบงโปงเป้งนะคะ โอเคเราไปดีกว่า พูดถึงแล้ว ตาลุงคนนั้นมันถอดผ้าพันแผลออกมาอ๋อเนี่ยเรายังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวเราไปเก็บผ้าพันแผลก่อนดีกว่า ลืม ไหนลุง เดินได้แล้วลุงจะขึ้นไปนั่งเก้าอี้รถเข็นทำไมอีก ไม่เข้าใจลุงเลยนะคะ ได้แล้วได้เหรียญแล้ว เหรียญหนึ่งเหรียญแลกถ่านหนึ่งก้อนนะคะ สองอันนี้ ได้ถ่านหนึ่งก้อนแล้ว เราก็จะไปหา เพื่อนเรา นี่ไง เพื่อนที่มีแบบตุ๊กตาตัวเล็กๆตัวนั้นน่ารักมากเลย อ้าว น้ำมันหมดเหรอ เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยนะคะ ขอแฟนต่อ ที่รัก ขอน้ำมันหน่อย ให้ใจตัวเอง <laughs> แล้วเธอก็จะอ้วกสปาเกตตี้เส้นดำออกมา เอาไปเลยจ้ะ <laughs> ให้เราไปต่อถังน้ำมันนะ แล้วก็เติม จะขึ้นทีนี่ลำบากไม่เติมให้เต็มถังไปเลย เอาแค่3หยด สีแฮะ ขอบคุณจ้าตัวเอง สตาร์ทเครื่องก่อน อันนี้คงไม่ต้องกดหรอกมั้ง อ๋อ เราก็คลิกๆข้างล่างเถอะ คลิกๆข้างล่างคือลงมาข้างล่างนะคะ กลับไปที่เดิม แล้วก็เอาไปให้พี่หมีตัวใหญ่ รอแป๊บนึงกำลังไป นี่มาถึงแล้ว ต้องช่วยเหลือเพื่อนหุ่นยนต์ด้วยกันนะคะ เรามีน้ำใจค่ะ เราไม่มีน้ำจิ้ม ดูสิ เดินได้แล้ว น่ารักจังเลย แล้วเราก็จะกดลิฟต์ค่ะ ไปข้างบนกันดีกว่า ปื้อ ขโมยเลยค่ะ ได้อะไรมา หลอดไฟ อุ้ย เอาไงกับกล้องวงจรปิดดีอะ เราต้องขึ้นไปข้างบน เราต้องเอานี้ไปเสียบ อ๋อ อีกอันหนึ่งมัน อีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนวะ เออ เอาละสิไหนดูสิ อ่ะฮะ เราออกไปนอกลิฟต์ก่อนเนาะ เราอยากได้หลอดไฟอีกอันนึงอะ ขอลองกลับไปที่อันนี้ก่อนนะ ไปดูก่อน ว่ามันยังไง เขาคงไม่มีลิฟต์ให้เราแล้วล่ะ เราเสียบคืนไป โอเค ชวบ ขอเข้าลิฟต์หน่อยจ้า อ่ะ งั้นเราได้วิธีแล้วนะคะ จับไปหาวิธีมาตั้งนาน ไม่ใช่ มันต้องเป็นรูปดาว เออ เนี่ย ฟูด ถึงแล้ว โอ้โห สำรวจก่อน อ๋อ นี่ไงระเบิด โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เหมือนเราจะเจอ ของมีคมนะคะ แล้วเราจะหยิบยังไงล่ะนี่ อ๋อ นี่ไง เนี่ย ไอ้เจ้าเครื่องดูดฝุ่นนี่มันจะเข้าไปในห้องน้ำ โอเค ไปต่อลูก ไปอีกเซ มันต้องค่อยๆไปด้วย น่ากลัวนะชั้นนี้ โดดขึ้นนะ ก็กันไกลหน่อย เออ ลงทางไหน ลงทางไหน มีการถามลงทางไหน แล้วเราต้องยังไงต่อ อ๋อ นี่ไง อีกหน่อยหน่อยทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง นี่ได้แล้ว ตุกติ๊กตุกติ๊ก ขึ้นเลยลูก ฮึบ อุ้ย อ๋อ ลืมปิดไฟก่อน ไฟช็อตเลยนะคะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน โอเค เอาใหม่ คราวนี้แหละไม่ช็อตแล้ว แล้วอย่างไรต่อ มันขึ้นไปข้างบนได้ไหม อ๋อ ระเบิดเวลา โอเค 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 เราขอโทษ เราขอโทษ เอางี้ดีกว่า ไว้มาต่อ part ที่5เนาะ part สุดท้าย เป็น part สุดท้ายละกัน part ที่5สำหรับวันนี้ยังไงก็สวัสดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ part ที่5ค่ะ